สวัสดีครับชาวราศีกรกฎยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎหรือชาวราศีกรกฎสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนพฤษภาคม 2567 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya59 นะครับเขียนไว้กับหน้าจอเราก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าไพ่ของคุณจะเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของคุณเองได้เป็นไพ่ อัศวินถือไม้แล้วก็เป็นไพ่1เหรียญราชินีถือเหรียญนะครับราชาถือเหรียญ แล้วก็เป็นไพ่ Judgment นั่นเองไพ่เปิดออกมาแล้วพลังงานค่อนข้างดีทุกใบเลยแสดงว่าความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวกรกฎลัคนากรกฎนั้นมีโอกาสที่จะมีการปรับการเปลี่ยนแปลงไปในแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นมี passion ในเรื่องของความรู้สึกที่มีต่อกันและกันพลังงานของการดึงดูดใจกันและ ราชานะครับมาพร้อมกับราชินีถือเหรียญแปลว่าความรักความสัมพันธ์นั้นสามารถที่จะมีความแน่นแฟ้นต่อกันความรู้สึกดีๆต่อกันจึงทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นได้รับโอกาสดีๆความรู้สึกดีๆและความเป็นรูปธรรมกับในเรื่องของความสัมพันธ์มีความชัดเจนแล้วก็มีความอดทนความ เข้าใจกันการไว้เนื้อเชื่อใจกันมากขึ้นนะครับกับในเรื่องของความรู้สึกแล้วก็มี passion ในการดึงดูดใจนะครับแล้วก็สามารถที่จะก้าวข้ามผ่านทุกสิ่งทุกอย่างไปสู่ความสำเร็จในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับอันนี้เป็นภาพโดยรวมของความรักความสัมพันธ์ที่ตัวคุณเองอาจจะมีโอกาสดีๆความรู้สึกที่จะทำให้ความรักนั้นลงเอยและลงตัวกับในเรื่องของความสัมพันธ์มากขึ้นด้วยเดี๋ยวทีนี้เรามาตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับตัวคุณมากขึ้นขอไพ่ให้กับชาวกรกฎลัคนากรกฎเพิ่มเติมนะครับว่าดวงของชาวกรกฎจะเป็นอย่างไรต่อ สี่ไม้ ไพ่9เหรียญ โผล่มา1ใบแล้วนะครับ7ดาบแต่ไม่เป็นไรเนาะ1ดาบ แล้วก็เด็กถือดาบอิทธิพลใต้สำรับ The Empress เหมือนเดิมแปลว่าความรักความสัมพันธ์มีไพ่เนกาทีฟเพียงใบเดียวก็คือไพ่7ดาบนะครับ7ดาบมันเป็นความคลุมเครือมันเป็นอะไรที่อาจจะดูไม่ค่อยชัดเจนก็จริงแต่ว่าเท่าที่ดูคือก็อยากจะบอกว่าเราจะไม่สามารถบอกได้แบบนั้นเสมอไปหรอกนะครับแค่บอกว่าเราอาจจะมีปัญหาบ้างกับความรักที่เขาอาจจะดูนิ่งดูเงียบดูห่างดูหายไปบ้างนะครับมันก็อาจจะทำให้เรามีภาวะความรู้สึกในเรื่องของความเป็นเนกาทีฟบ้างเด็กถือดาบบางครั้งเราก็อาจจะต้องพยายาม ดูสถานการณ์ให้รอบคอบดูให้รอบด้านก่อนแล้วค่อยตัดสินใจเราอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งเร่งบางทีเราก็อาจจะมีความเป็น เขาเรียกว่าไงดีล่ะเหมือนเอาแต่ใจเกินไปนิดนึงอ่ะพอแบบเรามีความรู้สึกว่าเขานิ่งเขาเงียบเขาไม่ค่อยมีเวลาให้เราเราก็เริ่มนอยเราก็เริ่มงอนเราก็เริ่มแบบนะเหมือนเด็กนิดนึงอ่ะมีความรู้สึกแบบ ทำอะไรไม่ได้ก็มีความรู้สึกแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนกับตีโพยตีพายบ้างอ่ะบางครั้งมันก็อาจจะมีแบบประเด็นแบบนั้นบ้างขึ้นบ้างพอสมควรแต่ไพ่บอกว่านะครับคุณสามารถจะปรับทุกสิ่งทุกอย่างให้มันชัดเจนได้นะครับแล้วไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลมากเลยนะครับถ้าเราเข้าใจในบริบทของความรู้สึกกับความสัมพันธ์น่ะคุณนะครับไพ่ใบนี้คือ9เหรียญ9เหรียญคือแปลว่าเราต้องพยายามควบคุมภาวะอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองแล้วพยายามมองการไกลนะแล้วเราจะมีโอกาสที่จะหลุดพ้นจากความรู้สึกในสิ่งที่เรากำลังคิดหรือกำลังตัดสินใจอะไรที่ดูไม่ชัดเจนมันไม่ได้แปลว่ามันจะร้ายเสมอไปมันอยู่ที่ใจของเราสามารถควบคุมได้ไหม มันถูกต้องมันเป็นจริงอย่างที่เราคิดไหมอันนี้ต่างหากล่ะที่เราต้องไปแบบคิดต่อทำการบ้านต่อว่าโอเคนะครับถ้ามันเป็นจริงเราจะทำยังไงหรือถ้ามันไม่เป็นจริงเราจะต้องทำยังไงถ้ามันจริงเราต้องรับมือแบบไหนนี่คือสิ่งที่เราต้องวางแผนต่อไปแต่ว่าไพ่บอกว่ามันน่าจะเป็นในเรื่องของความคิดของคุณส่วนใหญ่เพราะว่าอะไรครับมันมีไพ่ดีๆทั้งนั้นเลยอ่ะไพ่กับคุณอ่ะเขากับเรายังเป็นคู่ครองยังเป็นคนรักที่ดีต่อกันนะครับก็คือมีไพ่ใบนี้ไม่ใช่ไพ่ The Empress ก็มานะครับ The Empress ก็มาแปลว่าตัวคุณกับเขายังมีโอกาสเป็นคู่ครองเป็นคนรักเป็นคนที่ใช่เป็นคนที่ดีเป็นคนที่ยังสามารถที่จะมีศีลเสมอกันนะครับแล้วยังทำให้ความสัมพันธ์ของคุณนั้นเป็นรูปธรรมได้มากขึ้นมีความรักที่มีความโดดเด่นความรักที่ได้รับความไว้วางใจการใส่ใจการเทคแคร์การดูแลกันและกันได้ดีขึ้นนะครับการมีความรู้สึกที่เปิดใจและยอมรับได้ดีขึ้นอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีเนี่ยได้เดินโคจรจากเรือนกัมมะที่ว่าดีอยู่แล้วเนี่ยเข้าสู่เรือนลาภะลาภะแปลว่า เขาเรียกว่าไม่ใช่เรือนลาภะสิเนาะเป็นภพเรือนที่ดีใช่ไหมครับ10 11โอเคภพเรือนที่11ก็ถือว่าเป็นภพเรือนที่ดีนะครับเป็นภพเรือนของความมีเสน่ห์โชคลาภนะครับเมตตา ดีขึ้นนะครับอะไรที่มันดูมีพลังงานที่มันดูโอเคขึ้นนะครับแล้วก็ดูมีการเปิดใจการยอมรับกับความรู้สึกที่มีต่อกันได้เห็นไหมครับเราไม่ต้องไปดูแต่ดาวปัตตนิอย่างเดียวถึงแม้ดาวปัตตนิของคุณจะเดินตกในเรือนมรณะอยู่ก็จริงนะครับแต่ว่าให้เราพยายาม move on กับความคิดแล้วก็ปล่อยวางให้เราไปโฟกัสกับในเรื่องของความ สุขกับการที่เราจะมีอนาคตที่ดีนะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์มันจะดีกว่าแบบนั้นเป็นต้นถูกไหมครับเพราะถ้าเกิดเรามีความรู้สึกดีๆการเปิดใจการยอมรับนะครับความสัมพันธ์มันก็จะมาไปในทิศทางที่ดีขึ้นตอนนี้คุณดูดีมีเสน่ห์มีโชคลาภเห็นไหมครับไพ่ตรงมากเพราะว่าราชินี Empress เพราะคุณมีเสน่ห์เมตตาสูงมากที่จะทำให้ดึงดูดใจเขาไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายคุณก็จะมีผู้หญิงที่มาตอบรับในสิ่งที่คุณนั้นเป็นสิ่งที่คุณนั้นปรารถนาส่วนคุณเป็นหญิงคุณก็จะมีชายที่มาตอบรับนะครับในสิ่งที่คุณต้องการเพราะอะไรครับเพราะราศี กรกฎลัคนากรกฎได้ราชาและราชินีถือเหรียญเหมือนกันนะมันแปลว่าศีลเสมอกันเนี่ยเอาง่ายๆให้เข้าใจง่ายๆเลยเพราะว่าการเปิดใจการยอมรับในสิ่งเหล่านี้มันเป็นอะไรที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นลงเอยแล้วก็ลงตัวกันแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ทำให้ประทับใจกันและกันมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ The Empress เนี่ยมาแปลว่าคุณยังสามารถเป็นที่รักของ เขาคนนั้นได้ดีนะครับแล้วความรักของคุณยังได้รับโอกาสดีๆความรู้สึกดีๆนะครับมีการเปิดใจมีการยอมรับมีความรู้สึกที่มีความประทับใจระหว่างกันและกันได้ The Empress 1 เหรียญแล้วก็4ไม้นะครับเป็นความรักที่มีความมั่นคงความเข้มแข็งนะครับแล้วก็ในเรื่องของการได้รับโอกาสดีๆความรู้สึกดีๆการปลดล็อกการปล่อยวางชัยชนะความสำเร็จยังถือว่าเป็นไปในทิศทางที่คุณนั้นปรารถนาขอให้คุณลองรักตัวเองใส่ใจตัวเองดูแลตัวเองนะครับแล้วก็หันกลับมาพิเคราะห์พิจารณาอะไรด้วยตัวเราเองอีกครั้งหนึ่งถ้าเรามีความรู้สึกว่าเราไม่มั่นใจกับความสัมพันธ์เมื่อไหร่ก็ตามที่ความรักมันอยู่ไกลกัน ยิ่งบางคนเป็น long distance relationship หรือว่าความรักทางไกลเป็นความรักที่ไม่ถูกตอบโจทย์มันอาจจะแบบ คำว่ายิ่งห่างมันก็ยิ่งมีความรู้สึกที่ห่างไกลนะครับมันก็เลยทำให้เรานั้นมีความรู้สึกที่ยังหวั่นไหวอยู่กับความรู้สึกเมื่อเขาไม่ค่อยมีเวลาเราก็รู้ว่าแต่เขาจะแบบ ลืมเราไปแล้วนะครับหรือเขาไม่ใส่ใจเราไม่ดูแลกับเรามันก็เลยทำให้เรามีความเป็นเนกาทีฟว่าเขาไม่รักเขาไม่ชอบเขามีคนอื่นเขาคุยกับใครอันเนี้ยในสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงนะครับเพราะอะไรเพราะตัวอย่างของลูกค้าที่มาดูดวงกับผมเป็นร้อยเป็นพันคนเนี่ยนะครับในสถิติที่เก็บมาเนี่ยมันเป็นแบบนั้น บางคนอาจจะบอกว่าไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนอยู่ๆมันก็มีความรู้สึกแบบนี้เข้ามาบางคนก็เพิ่งเป็นได้นะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะมันมีดาวกระตุ้นในเรื่องของ โหราศาสตร์ไทยเราจะเรียกว่ามันมีดาวกระตุ้นนะครับดาวจรเนี่ยเข้ามากระตุ้นปุ๊บมันทำให้จิตใจของเราไม่อยู่กับเนื้อกับตัวและยิ่งเป็นชาวกรกฎลัคนากรกฎนะครับบอกเลยว่า ไม่ใช่แค่น้อยใจไม่ใช่แค่นอยบางคนประชดประชันได้บ้างอันนี้ก็ต้องลดภาวะความรู้สึกเหล่านั้นลงไปด้วยนะครับเข้าใจว่าตัวคุณเองนะอาจจะมีความรู้สึกที่ไม่ได้ถูกตอบรับในสิ่งที่คุณนั้นต้องการมันก็มีบ้างแหละที่เราจะน้อยใจเราจะวิตกเราจะกังวลมันเป็นไปได้แต่ให้คุณพยายามอย่าจมอยู่กับความรู้สึกเหล่านั้นให้คุณนะครับพยายามหาสิ่งอะไรที่มันทำให้เรามีความรู้สึก move on แล้วก็ตัดทุกอย่างให้มันเป็นไปในทิศทางที่เรานั้นอยู่กับความเป็นจริง1ดาบนะครับแปลว่าชัยชนะความสำเร็จในสิ่งที่เรานั้นจะก้าวข้ามผ่านมันไปยังคงมีอยู่เต็มที่เลยนะครับดังนั้นก็ไม่ต้องกังวลอะไรนะครับไพ่ถือว่าโอเคมากๆเลยนะสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ